เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม DUSIT GAMER นะครับผม เราอยู่ในเกม My Hero นะครับผม เป็นเกมเปิดใหม่ใน Steam เลยนะครับ เล่นฟรีด้วยความจำน้อยครับผม ภาพค่อนข้างสวยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สวยเวอร์ขนาดนั้น แต่ มันก็สวยอะ <laughs> มันก็สวยอะ ซึ่งตัวละครเนี่ยอาจจะยังมีไม่มากนะ เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดตัวเนาะ แต่ว่าถ้าเอาตัวจาก ในอนิเมะมาเนี่ย ผมมองว่าตัวละครค่อนข้างจะมีได้เยอะเลยอะ เพราะว่าในอนิเมะตัวละครมันเยอะอยู่แล้ว ความสามารถเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ผมว่าเกมนี้ในอนาคตน่าจะไปได้ไกลนะครับ ส่วนเรื่องของการขาย skin ก็ ว่าขายมันอะบอกเลยเกมเนี่ย แต่เราก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าเกมนี้จะในอนาคตจะไปในทิศทางไหนเนาะ ซึ่งเกมตัวเนี้ย ผมไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรหรอก ก็คือผมก็ไปเห็นเขามาผมก็เฮ้ยมันก็น่าเล่นว่ะ มันก็น่าทำคลิปนะ เราก็จะทำคลิปแนวเราสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอธิบายก่อนว่าเกมเนี้ย เป็นเกม ถ้าให้เข้าใจง่ายๆอ่ะมันคือเกมโดดร่มในฉบับของ My Hero แต่จะไม่มีการแบบอยู่บนเครื่องบินแล้วโดดลงมาไม่นะ มันจะเป็นการเลือกจุดเกิดว่าเราจะเกิดที่ไหนแล้วเราก็ไปสู้กันทีม3อะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนแบบ Battle Royale เหมือนโดด อารมณ์เหมือนโดดร่มอ่ะ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม เหมือนโดดร่ม ซึ่งเราจะมีทั้งหมดทีม3 ซึ่งตัวละครที่เราเล่นก็จะมี skill ของเราเอง แล้วเราก็สามารถเก็บ skill ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ เหมือนเก็บ skill คนอื่นมาใช้เป็น skill ของตัวเองเนี่ยได้ แต่ว่า skill ที่เราเก็บมาเนี่ยจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ จะไม่ได้ใช้ได้ตลอดเนาะ ซึ่งผมก็เล่นโหมดฝึกซ้อมไปได้ประมาณรอบหนึ่งเนาะ มันจะมีเล่นกับบอท แล้วก็เล่นกับ มันมีหลายคลาสนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับผม ยังไม่ได้ลองเล่น อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ที่ค่ามันตั้งให้นะครับ เดี๋ยวเราหาห้องกันเนาะ ซึ่ง เกมโอเคนะ เกมจะเป็นแนวภาษาอังกฤษเนาะ ใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ จะต้องสุ่มๆเอาเหมือนผมอะ <laughs> ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ เรียกได้ว่าห่วยเลยนะ ห่วยเลย ตอนนี้ไม่รู้จะเจอห้องไหม เอ้ย เล่นเดกุเหมือนกันว่า
ดาว
เปิดไมค์เองได้ด้วยเนี่ย ปิดไมค์ไงวะเนี่ย
ศูนย์ โอ้หาดาวแม่งเปื่อนหายไปไหนวะ
อ๋อเหรอ
ไปคิวหาดาว
ใครรู้ไหมว่าปิดไมค์ยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
Just like we learned in training.
ปิดไมค์ปิดไมค์ไงวะ ไอ้ไมค์มันเปิดเองอ่ะปิดไงวะ
Will
เออหัวอยู่หานี่โคนโหดเนาะ ใบคิวกดออกมาไปของไอ้ได้ละ
We ain't gonna lose.
กดพร้อมไงวะ
Smart choice.
เอ้ยคิงเล่นบาคุโกได้เหรอ
จะไทยก็ไทยจะเมืองก็เมืองเอ้ยผสมกัน
ก็เขาตอบ
จะปิดอยู่เนี่ยมันปิดยังไงก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ ไม่โคตรมั่วเลยอะ โอ้ยกระตุกกระตุก
Don't ignore me.
ถ้าถามว่าเขาตอบคิงกอฮัลโหล
ไม่ ลงไหนลงไหนลงไหน
Here is good. Here is good. You found the spot.
เสียงมันสะท้อนว่ะมันปิดไมค์กันยังไงวะ ไม่โคตรมั่วเลยเกมเนี้ย
Let's go.
ชิบหายแล้วไง <laughs> ลงกันตรงนี้เยอะด้วย
I will surpass. Don't hold me back. Shut up. I won't.
เอาดิ อาถึงไป ปั๊บ
Weakling! Idiot! Die! All out? Too easy. I'm on empty. Go! Eat this!
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
This is my victory! Who wants their ass handed to 'em next?
เออคน
Idiot! Who wants their ass handed to 'em next? Die! Watch it, dumbass! No sweat. Everyone's in the safe area.
อุ้ยอุ้ย
Watch out! Watch out! Impact! Got it.
โอ้โห
Enemies attacking! Quit messing around!
How am I down? Annoying.
โอ้โห
I'm not
เอ้า
sorry. I got pissed off.
ตายแล้วเหรอเนี่ย
This is my victory!
แรงจังวะ
Victory! I'm done for. It's up to you.
And that's the new safe area.
เออ
As my fire put out.
<laughs> แพ้ แล้ว
Don't ignore me! Fire! Fire!
เออมันมั่วดีว่ะ เอาตรงๆนะเล่นแล้วแม่งมั่วมาก เฮ้ยมันสนุกนะมัน สนุก
Hey, an event's going on!
แต่ว่าเราอาจจะต้องไปฝึกฝนกันหน่อยคือเล่นเมื่อกี้เล่นแบบ ผมปาปาเลยแล้วที่แน่ๆคือทีมเราแม่งเปิดไมค์เองด้วยคือไม่ใช่แค่ทีมเรานะหมายถึงตัวเราก็เปิดเองไมค์เหมือนกันเปิดเองไมค์เหมือนกันเปิดไมค์เองเหมือนกันโดยที่แบบ คือแบบเราไม่ได้ตั้งค่าให้มันเปิดเองอะแต่ว่าตัวเหมือนตัวเกมมันตั้งไว้อะจริงๆอยากให้มันกดเปิดนะเดี๋ยวผมจะต้องไปหาทีนึงหาผมก็จะปิด เพราะไม่งั้นอะ เสียงมันจะมั่วกันก็คือเมื่อกี้คือเสียงแม่งมั่วมาก อันนี้ยอมรับเลยเสียงมั่วมากแต่คลิปนี้ผมไม่ลบผมจะลงคลิปนี้นะครับผมการเล่นตาแรกผมนี่ เล่นไก่ๆปูปลาปลางูปลาปลาไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่ทีนึงเนาะ ลงไปก่อนลงไปก่อนนะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ โอ้งงเลยอะที่แน่ๆนะ มีคนที่เล่นที่เป็นภาคเหนือเหมือนผมเนี่ยคนที่อยู่ภาคเหนือเหมือนผมเนี่ยคือเมื่อกี้อะท่านได้ฟังนะมันจะเป็นภาษาเหนือเป็นภาษาเหนือบวกภาษากลางอะ เนี่ยคนเหนือแน่นอน โอเคผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้อาจจะมั่วกันหน่อยเนาะยังไม่ค่อยรู้อะไรนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย